เก้ามิถุนาสองห้า หกห้านะครับ เดี๋ยวไปปล่อยปลากัน ปล่อยปลาดุก นะครับ ก็ อุ๊บอุ๊บละอุ๊บอุ๊บละ ทั้งหมดก็ สองซื้อมาห้ากิโล ก็ชั่งมาให้ห้าจุดห้ากิโลไม่ได้นับตัว แต่ก็ อ้าวโอเค ไปลงน้ำ ก็พอสมควรนะ <laughs> โอเค เต็มถังเลยแหละที่ ตลาดนะเนาะแต่ว่า ก็มีตังพกมา <laughs> อยู่ห้าร้อยกว่าบาทก็ซื้อหมดนะก็ ห้ากิโลกว่าๆไง เหนื่อยดินี่มันเหนื่อยว่ายไม่ไหวมาพักก่อน โอเค ก็ วันเกิด My Happy Birthday ความสุขไม่เหมือนกันเนาะ แค่นี้ก็โอแล้ว ได้ช่วยบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวเขาก็ออกลูกออกหลานนะขยายพันธุ์ไป โหอยู่ในถังหลายวันนะนะดูเป็นแผลกันเยอะเหมือนกันแต่ ก็น่าจะรักษาได้น้ำที่นี่สะอาดอยู่เนาะแล้วก็ ก็บ่อค่อนข้างใหญ่ๆนู่นอ่ะไปนู่นเลยยาวเลย กว้างอยู่ ก็ยังว่ายอยู่เนาะ บุ๊บบับบุ๊บบับ นะบางตัวก็ว่ายไปทางนู้นละ <laughs> ว่ายเล่นอยู่เห็นไหม ว่ายไล่กันเล่นสนุก ก็เนาะมันมันทำบุญกันนะครับ ก็ ถึงจุดที่จะต้อง แย่บางทีก็ อาจจะมีใครมาช่วยได้ก็พยายาม ทำบุญไว้เยอะๆเงินก็ พอใช้จ่ายนะ จ่ายเก็บเยอะก็ พอพอพอประมาณนะ เศรษฐกิจพอเพียงประมาณนั้นแล้วกัน โอ้โหโอ้ยตัวนี้ก็คึกเลยได้ คือมันอัดอยู่ในถัง พอมันลงบ่อใหญ่มันก็สะดวกหน่อย อือหือ เล่นน้ำกันใหญ่ ถูกใจปลาดุก โอเคก็ ประมาณนี้แหละครับไปกันหมดละ นี่ก็มีกุ้งมีหอยมีปูเยอะแยะนะครับแถวนี้ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ